สวัสดีค่ะ ชัดนิดนึงสว่างไสว สวัสดีค่ะ วันนี้ไม่นานนะคะ เพราะว่ามีภารกิจพรุ่งนี้ตอนเช้านะคะ ที่เราจะต้อง พบกันนะคะ จัดอบรมกัน เดี๋ยว นะ เอาไว้วันหลังจะเปิด channel อีก นะคะ พรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้จะมีการจัดอบรมเกี่ยวกับอินทผลัมป.2 ป.2 ก็คือขั้นตอนต่อไป วันนี้นะคะก็เป็นครั้งแรกที่เราจัดติดต่อกันเสาร์และอาทิตย์นะคะ เสาร์ก็คือป.1 นะคะ ก็ไม่มากไม่มายคนไม่เยอะไม่อะไรนะคะ แต่นะคะสิ่งหนึ่งที่เราได้วันนี้ ไม่ทราบว่าความรู้สึกหนึ่งของผู้เข้าอบรมจะเป็นความรู้สึกเดียวกันหรือเปล่า แต่เราได้คุยกัน เราไม่ได้สนใจนะคะในการอบรม คือ เราไม่ได้สนใจว่าปริมาณคนมากน้อยนะคะ แต่เราสนใจในเนื้อหา ในสิ่งที่เราได้คุยนะคะ วันนี้ก็คือได้คุยได้เคลียร์แล้ว ได้ดูนะคะแววตาสิ่งหนึ่งเมื่อประชุมจบแล้ว แยกย้ายกันจะกลับบ้าน คำหนึ่งที่ถาม มาวันนี้ คุยอยู่กับอีททั้งวัน คุ้มไหม นะคะ ในนี้นะคะมีป.1 หลายท่านหลายรุ่นแล้ว นะคะ คุ้มไหมนะคะที่มาเรียนรู้ คุ้มไหมที่มานั่งฟัง มาไขข้อข้องใจ มาได้เริ่มต้นนะคะ คุ้มไหมนะคะ ถ้าคุ้มป.2 พรุ่งนี้ พลาดไม่ได้ นะคะ เพราะว่ามันก็เป็นอีกช็อตหนึ่งนะคะ เพราะว่าการที่เราจะได้เรียนรู้หนึ่งได้ดูต้นอินทผลัมทั้งต้น ซึ่งมันอาจจะเป็นต้นของเราในอนาคตที่จะต้องล้มแบบนี้ โดนด้วงเจาะแบบนี้ นะคะไขข้อข้องใจกัน การใช้ปุ๋ยใช้ยา อาจารย์มงคลมาแล้วนะคะ อาจารย์ก็จะมาอยู่กับเราพรุ่งนี้6 โมงเช้า นะคะ พรุ่งนี้เป็น6 โมงเช้าจะเป็นการอบรม6 โมงเช้าบางคนทำไมต้องแต่เช้า เพราะว่าคุณจะได้สัมผัสบรรยากาศ จริงๆนะคะของคนที่ผสมเกสรแล้วนะคะ ก็คุณก็จะได้สัมผัส บรรยากาศจริงๆว่า6 โมงเช้าบรรยากาศมันเป็นยังไงต้องผสมยังไงนะคะ ความชื้นในระดับไหนแบบไหนนี่คือป.2 แต่บางคนเคยผสมแล้วก็โอเคนะคะก็มาดูวิธีการผสม ในแบบของเอ็ดวูดนะคะว่าเราทำแบบไหนเราถึงประหยัดเกสร นะคะเพราะว่าเกสรมันแพงมากแต่เราใช้แบบประหยัดแต่ไม่ใช่การผสมแป้งเข้าไปนะคะไม่ใช่ทำแป้งเข้าไปวันนี้นะคะก็ไขข้อข้องใจให้กับผู้เข้าอบรมชั้นป.1 ว่าเข้าไปผสมมาปุ๊บเนี่ยมันมีไม่ติดนะคะมันไม่ติด เนี่ยสาเหตุอะไรบ้างนะคะสาเหตุเกิดมาจากอะไรบ้างนะคะอย่าไปโทษเกสรอย่างเดียวอย่าไปคิดว่าคนอื่นขัดแข้งขัดขาอย่าไปคิดว่าคนอื่นเขาจะทำร้ายเราไม่ใช่นะคะ ในเรื่องของเกสรเนี่ยมันก็จะมีเหตุมีปัจจัยของมันนะคะ เพราะฉะนั้นอยากรู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะคะคุณต้องมาเรียนรู้ด้วยตัวเองแล้วมาดูเกสรมาผสมมาดูบรรยากาศช่วงเช้าๆว่าผสมกันแบบไหนบางคนก็จะมีข้อค้านว่าในอาหรับ อากาศมันร้อนนะคะทำไมเขาผสมติด มันไม่ได้ติดทั้งหมดนะคะในอาหรับมันจะเป็นผลแห้งนะคะ มันจะเป็นผลแห้งซึ่ง เขาจะพยายามให้มันติดแบบห่างๆอันไหนไม่ติดมันก็จะได้ ปลิดออกหรือแต่งลูกได้ง่ายเวลาแต่งลูกปุ๊บเขาก็จะแต่งลูกที่ไม่ติด ไม่ต้องมานั่งเลือกว่าเอาลูกไหนดีลูกนี้ก็ติดลูกนี้ก็ติดขนาดไหนดี นะเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เขาจะทำให้มันไม่ติดแต่เราอยากได้ติดทุกลูกเราอยากได้ดก นะเพราะฉะนั้นมันต้องทำยังไง เหตุผลอะไรบ้างที่ไม่ติดลักษณะของพันธุกรรมของมันตรงไหนบ้างที่ไม่ติดถามว่าเกสรมีส่วนไหมก็มีส่วนจะเช็คยังไงจะดูยังไง นะคะจะเช็คจากอะไรนะคะในส่วนหนึ่ง นะคะ ก็วันนี้อยู่ไม่นานนะคะเพราะว่าดึกแล้วแล้วก็เตรียมตัวพรุ่งนี้แต่เช้า6 โมงเช้านะคะใครที่ยังไม่เคย เรียนรู้แต่ว่าเคยทำบ้างแล้วแล้วพอมาเรียนรู้วันนี้นะคะก็จะนึกภาพออกว่าเราไปทำอย่างนั้นเพราะอะไรและต้นที่มันเป็นโรครากเน่าโคนเน่าลักษณะมันเป็นแบบไหนแก้แบบไหนแบบไหนที่รักษาหายแล้วแบบไหนที่รักษาไม่หายนะคะ เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าต้นของตัวเองเจ็บป่วยไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าต้นลักษณะอย่างนี้มันคือเกิดอาการยังไงเกิดมาจากอะไรนะคะแล้วรวมไปถึงคิดว่าเอ้ยเขาเอาสายพันธุ์ให้ผิดหรือเปล่าพันธุกรรมมันผิดหรือเปล่าไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่นะคะคนเราเกิดมาบางทีแขนขามาไม่ครบเนี่ยถามว่ามันผิดแปลกพันธุกรรมหรือเปล่าก็ไม่ใช่เขาเรียกว่าพิการ อินทผลัมก็เหมือนกันนะคะสามารถพิการได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นต้องมาเรียนรู้นะคะมาเรียนรู้ วันนี้เราก็จบ การอบรมป.1 ไปอย่างอบอุ่นนะคะเราอยู่กันทั้งวันเราคุยกันทั้งวัน นะคะอยู่กันทั้งวันคุยกันทั้งวันเดินดูและได้ชี้ให้เห็นฟ้องด้วยภาพนะคะจับต้องได้ในการเรียนรู้และสัมผัสได้ว่าสิ่งนี้ทำเป็นแบบไหนจริงไม่จริงนะคะในเรื่องสิ่งหนึ่งถ้าคุณจะปลูกอินทผลัมคุณต้องรู้ว่าอินทผลัมต้องการอะไร และตัวเราเองพร้อมไหมนะคะ ก่อนที่จะไปคิดถึงเรื่องรายได้ที่เข้ามานะคะต้องรู้วิธีการปลูกและการดูแลอย่างถ่องแท้ซะก่อนนะคะ ต้องได้เห็นภาพจริงบรรยากาศจริง ตอนเช้านะคะ ก็มีกาแฟแล้วข้าวต้มเลี้ยงนะคะ สายๆมาก็จะมีเบรก แล้วก็เที่ยงแล้วก็เบรกนะคะ แล้วก็แยกย้ายกลับบ้านได้ของชำร่วย เอาไปทดลองได้สบู่เอาไปทดลองใช้ว่าของที่เราแปรรูปออกมาเป็นยังไงนะคะ ก็ต้องเริ่มจากการเรียนรู้และใช้อย่างถูกต้อง เรามีปุ๋ยมียา มีอุปกรณ์ทุกอย่างที่เกี่ยวกับอินทผลัมเรามีพร้อมหมดนะคะ ถ้าคิดว่าในสูตรและการเรียนรู้ของเรานะคะ ช่วยคุณได้พรุ่งนี้นะคะป.2 ถามว่ายังมีเวลาไหม ก็ไม่น่าจะมีแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้ถ้าจะมาก็คือ6 โมงเช้าเจอกันนะคะ6 โมงเช้าเจอกัน อย่าลืมนะคะ ค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ เพราะมีบางรุ่นไปเช็คแล้วหา statement ของคุณไม่เจอนะคะ ไม่ใช่อีทไม่เช็คนะคะ ใครที่มาแล้วไม่ได้จ่ายตังค่าอบรมนะคะ อย่าคิดว่าอีทไม่เช็คนะคะ เช็คนะคะ <laughs> อย่าลืมนะคะ อย่าลืมเป็นไปได้นะคะ ลืมนะคะ ทุกคนน่ารักหมดแหละ แต่ว่าบางทีลืมนะคะ จะมาจ่ายหน้างานแล้วลืมคุยกันแล้วลืม ซื้อของซื้อนู่นซื้อนี่ไปแล้วลืมนะคะ ช่วยเช็คให้ด้วยนะคะ เจอกันพรุ่งนี้6 โมงเช้านะคะ สวัสดีค่ะ